สำนักงานปปช.เขาออกมาเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาให้ติดตามอีกแล้วโดยเฉพาะรัฐมนตรีในยุคของลุงตู่เขาบอกแต่ละคนเนี่ยโอ้โหรวยอู้ฟู่หลักร้อยล้าน
อืม โอ้โฮไม่
อ๋อเหรอ
ร้อยล้านเลยนะคะอาดูมีใครกันบ้างแล้วมีทรัพย์สินมีหนี้สินยังไงเท่าไหร่เริ่มกันที่คนนี้เลยค่ะนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่ามีทรัพย์สินรวมคู่สมรสกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านบาทนะคะเป็นทรัพย์สินของนายสุพัฒนพงษ์เองเนี่ยเก้าสิบเก้าล้านห้าแสนบาทที่เหลือเป็นของภรรยาคู่สมรสแล้วก็มีหนี้สินอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนกว่าบาทนี่เกือบสองแสนนะคะต่อกันที่คนหนึ่งที่ถูกนักข่าวจี้ไมค์ถามประจำเลยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีมีบัญชีทรัพย์สินรวมคู่สมรสกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดล้านบาทส่วนใหญ่ก็เป็นเงินฝากเงินลงทุนแล้วก็ที่ดินนะคะมีเก้าสิบแปดแปลงมูลค่าสี่สิบห้าล้านบาทส่วนหนี้สินเนี่ยไม่มีค่ะแต่คนนี้มีหนี้อ้าวแต่ยังไงมีหนี้ก็ไม่เท่าทรัพย์สินนะคะนายชัยวุฒิ
ธรรมดา ค่ะ
ธนาคมานุสรณ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแจ้งบัญชีทรัพย์สินพร้อมกับบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะรวมๆหนึ่งร้อยสิบแปดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นเงินลงทุนที่ดินแล้วก็เงินฝากที่น่าสนใจเขาบอกมีทองคำแท่งเจ็ดร้อยแท่งอะค่ะมูลค่ายี่สิบสองล้านบาทนะคะส่วนหนี้สินเนี่ยมีอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะ อดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งที่รวยหลักร้อยล้านเหมือนกันนั่งกระทรวงสำคัญในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็คือนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมสถานะคือโสดนะคะมีทรัพย์สินกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทแล้วก็ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นเงินฝากที่ดินที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็พวกพระเครื่องทองคำต่างๆส่วนเรื่องของการถือหุ้นเนี่ยไม่มีหนี้สินก็ไม่มีเหมือนกันนะคะเอาข้ามมาดูทรัพย์สินของคนที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายเศรษฐากันบ้างดีกว่าแต่ละคนอันนี้ก็คือรวยเหมือนกันนะรวยหลักร้อยล้านเหมือนกันนะคะอย่างคนนี้พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแจ้งข้อมูลกับสำนักงานปปช.เอาไว้ว่าไม่มีหนี้สินเลยนะแล้วก็บอกว่าตัวเองกับภรรยาคู่สมรสเนี่ยมีทรัพย์สินรวมกว่าสองร้อยแปดสิบหกล้านบาทส่วนใหญ่เฉพาะเงินฝากนะคะสิบสองบัญชีเนี่ยมีจำนวนกว่าเจ็ดสิบเก้าล้านบาทแล้วก็มีพวกที่ดินที่น่าสนใจคือน่าจะสนใจเรื่องของพวกพระเครื่อง
อืม
มีพระเครื่องดังๆเนี่ยเยอะมากเลยค่ะประมาณแปดสิบสององค์นะคะเห็นตัวเลขสองร้อยกว่าล้านเนี่ยคิดว่าเยอะแล้วคนต่อไปเยอะกว่า
ครับ
เยอะกว่าอีกค่ะแล้วก็ไม่มีหนี้สินเหมือนกันนะคะนายนภินทร ศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่ามีทรัพย์สินรวมกับภรรยาคู่สมรสแล้วนะคะรวมกว่าสามร้อยแปดล้านบาทแล้วก็น่าจะชอบสะสมพระเครื่องเหมือนกันนะมีพระเครื่องอยู่ยี่สิบแปดองค์มีสมเด็จพิมพ์พระประธานแล้วก็สร้อยทองคำขาวมูลค่าสี่สิบสามล้านบาทนะคะ อ้าวยังไม่หมดคนนี้อู้ฟู่สุดแล้วเป็นตระกูลใหญ่เมืองโคราชค่ะคุณผู้ชมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเอ่อกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เลขไม่ผิดนะคะ ตามนี้เลยค่ะแปดร้อยห้า
ครับ
ล้านค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่สวยและรวยมาก
เออสวยและรวยมาก
เออ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นเงินฝากในธนาคาร เงินลงทุนเงินให้กู้ยืม แล้วก็ที่ดิน ห้าสิบหก แปลงที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ที่นครราชสีมาด้วยนะ แล้วก็มีรายการขายหุ้นแต่ยังไม่ได้รับเงินไม่ครบอีกมูลค่าทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ แต่ว่าที่เห็นว่ารวยๆเนี่ยหนี้สินก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ